ในฐานะคนที่อาศัยอยู่ใจกลางพนมเปญผมอ่านเรื่องนี้แล้วผมก็ไม่โกรธนะแต่มันเจ็บเพราะมันคือเรื่องจริง ประเด็นนี้มันเริ่มมาจากการที่ชาวกัมพูชาพูดถึงนะครับว่าในหมู่บ้านเล็กๆของไทยร้านสะดวกซื้อปรากฏให้เห็นแม้กระทั่งในระดับหมู่บ้านเล็กๆที่เข้าไปอยู่ตามจุดต่างๆกระจายออกไปทั่วประเทศ ในขณะที่ในเมืองใหญ่เมืองใหญ่ระดับบิ๊กเบิ้มในกัมพูชาเลย ร้านสะดวกซื้อยังไม่ได้มีให้เข้าถึงได้ง่ายขนาดนั้น คุณลองนึกภาพดูแล้วกันว่าสี่แยกเล็กๆในตำบลแห่งหนึ่งที่ห่างจากตัวเมืองตัวจังหวัดไปห้าสิบกิโลเมตรสิ่งที่เราเห็นจนชินตาของทางฝั่งไทยก็คือคุณจะเห็นการปรากฏตัวของร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนสักแห่งที่เข้าไปตั้งอยู่ณตรงนั้น มันเป็นความธรรมดาที่คนไทยเคยชินการมีร้านแอร์เย็นๆเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงกลายเป็นเรื่องปกติไปซะแล้ว ในขณะที่ทางฝั่งเรา มันเป็นเรื่องที่จะต้องขับรถเข้าเมืองถึงจะได้เจออะไรแบบนี้ ผมน่ะย้ายมาอยู่ที่กรุงพนมเปญอยู่ที่เมืองหลวงที่กำลังเติบโตของเราแหละ เราเห็นเมืองเติบโตอย่างรวดเร็วมีตึกสูงมีศูนย์การค้าที่ทันสมัย Circle K ผู้มาก่อนกันอันนี้ก็พูดถึงร้านสะดวกซื้อบ้านเขานะครับก็ต้องจำ keyword ไว้นะว่า Circle K เนี่ยคือหมายถึงแบรนด์สะดวกซื้อบ้านเขานะครับ ก็บอกว่าอันนี้คือสิ่งที่คนพนมเปญคุ้นเคยมาก่อนร้านสะดวกซื้อในแบบของไทยแต่ถ้าว่าความเข้าถึงมันเป็นความหนาแน่นที่ต่ำมากๆแม้แต่ในพนมเปญเองเมื่อเทียบกับพื้นที่ที่อยู่นอกเมืองใหญ่ของประเทศไทย ของเรานะบริการยังจำกัดอยู่ที่การขายของทั่วๆไปอยู่เลยแต่ของทางฝั่งนั้น จะอยู่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพหรืออยู่บ้านนอกท่ามกลางวิวทุ่งนาก็เป็นบริการที่แทบจะเหมือนกันหมดเลย จุดแตกต่างที่ชัดเจนที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการ บริการส่งด้วย Delivery แม้พนมเปญจะมีบริการส่งอาหารที่แข็งแกร่ง แต่ว่ามันเป็นการส่งจากร้านอาหารมากกว่า แต่ของเรานั้น มันยังไม่ได้มีระบบที่ไปส่งตามชุมชนต่างๆได้แบบที่เป็นอยู่ของไทย โดยเรื่องนี้นะครับความเห็นที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับนะครับว่า คุณก็เอาเรื่องจริงมาพูดนะเพราะว่าร้านสะดวกซื้อของไทยเทียบกับ Circle K ในพนมเปญของพนมเปญน่ะมันคือเกาะมันไม่ได้เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายตะข่ายหนาแน่นแบบไทย แบบไทยน่ะเป็นเครือข่ายนะต่อให้แยกออกไปตามชุมชนต่างๆก็ตาม ของเราต้องตั้งใจขับรถไปหาสักหน่อย มันไม่ใช่ว่าจะเดินออกจากตรอกซอกซอยไหนก็เจอ ถ้าคุณอยู่นอกใจกลางเมืองสักหน่อยก็พูดถึงแถวโซนหนึ่งนะครับอ่านชื่อยากผมไม่อ่านแล้วกัน คือเป็นชื่อภาษากัมพูชานะฮะ คือก็บอกว่า มันก็เป็นโซนที่ห่างไกลแล้ว ประเด็นที่เราแพ้สุดๆก็คือการบริการ คือร้านสะดวกซื้อของเราน่ะทำหน้าที่แค่ขายของไงแต่ว่าของไทยน่ะ มันเหมือนเป็นศูนย์บริการชีวิตไปแล้วคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเลย ผมอิจฉาเพื่อนคนไทยนะผมมีเพื่อนอยู่ทางฝั่งไทยเขาบอกว่าเขาไปจ่ายค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นแล้ว แม้กระทั่งฝากเงินฝากที่ธนาคารก็ฝากร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยยังได้เลย ในขณะที่ผมยังต้องคอยมองหาตู้วิงอ่ะอันนี้เขาพูดถึงชื่อบริการอะไรต่างๆในบ้านเขานะเรื่อง Delivery นี่ยิ่งแล้วไปกันใหญ่เลยไม่ว่าของเราจะมีแอปพลิเคชันสั่งอาหารเก่งเรื่องส่งอาหารมากเลยจากร้านอาหาร แต่การส่งของจากร้านขายของหรือร้านสะดวกซื้อหรือแม้แต่สั่งน้ำแข็งชิ้นเล็กๆน้อยๆจากร้านสะดวกซื้อ มันดูเป็นบริการที่ไม่ใช่มาตรฐานที่ใครๆก็ใช้กันได้เหมือนที่ในประเทศไทยมีแม้กระทั่งในตำบลเล็กๆนี่คือความจริงที่ว่าโครงสร้างโลจิสติกส์ค้าปลีกของเรา มันค่อนข้างตามหลังพวกเขาไปสักยี่สิบปีได้ แต่ผมก็มั่นใจว่ามันก็แค่เฉพาะด้านนี้เฉยนะยังไงตึกเราก็เยอะกว่า โดยก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันก็ใช่อยู่บริบทความเป็นเมืองเมืองใหญ่ตึกสูงสิ่งปลูกสร้างสูงๆก็เยอะกว่าอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าถ้าจะเทียบร้านสะดวกซื้อนะไทยนะทำได้สุดยอดกว่าแล้วเผลอๆ จะสุดยอดกว่าหลายๆประเทศในระดับชั้นนำของโลกด้วยซ้ำขณะที่บางคนก็มาตั้งคำถามเลยครับว่าแล้วทำไมต้องไปเปรียบเทียบกันตลอดเวลาอยู่แบบนั้นแหละ โดยเฉพาะการเปรียบเทียบที่จงใจก็ทำให้รู้อยู่แล้วว่า เราก็ต้องเป็นรองกว่าอยู่แล้วในเรื่องนี้ เรื่องนี้มันตลกร้ายจริงๆนั่นแหละแต่มันตลกร้ายที่ทางฝั่งไทยเนี่ยเอามาตรฐานของตัวเองที่ใช้มาอย่างยาวนานมาหลายสิบปีน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะมาเทียบกับกัมพูชา ที่เพิ่งจะมีร้านแบบเดียวกันเพิ่งเปิดสาขาแรกไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมไปถึงร้านสะดวกซื้อแบบเก่าของเรามันก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่พัฒนาไปถึงจุดนั้น เหมือนพวกคุณกำลังเอาความเปรียบเทียบนะผู้ใหญ่ที่โตเต็มวัยมาเทียบกับคนที่เพิ่งเริ่มเดิน แน่นอนว่าชนบทของไทยสะดวกสบายกว่าเมืองหลวงของเราในมิตินี้ย้ำว่ามันแค่ในมิตินี้เท่านั้น เพราะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยแห่งนั้นลงทุนในบ้านของตัวเองนานจนอิ่มตัวเลย แล้วก็ขยายไปถึงต่างจังหวัด แต่พอเขามาลงทุนในกัมพูชานะเขาก็ต้องเริ่มจากจุดที่ทำกำไรสูงสุดก่อนก็คือพนมเปญก่อนเป็นธรรมดา แล้วอย่างเราจำเป็นต้องมีร้านสะดวกซื้อทุกหัวระแหงแบบไทยขนาดนั้นเลยเหรอ เรามีวัฒนธรรมภาษา เขาใช้คำเออมันอ่านยากนิดนึงนะฮะ ก็จะหมายถึงตลาดท้องถิ่นอะไรแบบเนี้ยเรามีร้านค้าท้องถิ่นของเรา การที่ร้านสะดวกซื้อยักษ์ใหญ่เข้ามาอยู่ท่ามกลางระบบเศรษฐกิจแบบนี้ชุมชนแบบที่เกิดขึ้นในไทยมันใช่เรื่องดีแน่เหรอ การพัฒนาอย่างก้าวหน้ามันไม่ได้แปลว่าคนซื้อต้องสะดวกสบาย จนคนขี้เกียจสั่งน้ำแล้วก็ให้มาส่งถึงบ้านอย่างเดียวอะไรแบบนั้น แบบนั้นคนขายตัวเล็กตัวน้อยจะอยู่กันได้ยังไง การพัฒนาของเราคือการมีตึกสูงสร้างสนามบินใหม่เตโชการสร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆขนาดใหญ่นี่แหละคืออนาคตของกัมพูชามันไม่ได้อยู่แค่ร้านสะดวกซื้ออย่างเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าประเด็นนี้มันน่าสนใจในเชิงเศรษฐศาสตร์จุลภาคแล้วก็โมเดลธุรกิจอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องของใครดีกว่าใครแต่ว่าเป็นเรื่องของ ความอิ่มตัวของตลาด คุณต้องดูด้วยว่าตลาดทางฝั่งไทยเนี่ยร้านสะดวกซื้อในไทยมีมาอย่างยาวนานแล้วมีเป็นหลักหมื่นสาขาเลยเอาแค่บางเจ้า ตลาดในเมืองนะมันเต็มแล้วการเติบโตทางเดียวที่เขาจะเป็นไปได้ก็คือขยายไปยังพื้นที่ชนบท ที่มีคู่แข่งน้อยแล้วก็เพิ่มบริการใหม่ๆเพื่อดึงเงินจากลูกค้าตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบริการธนาคาร Delivery จ่ายบิล บริการเหล่านี้นะคือสิ่งที่จะเอาไปสู้กับคู่แข่งได้ คู่แข่งพยายามแย่งชิงพื้นที่ในชนบทอยู่เหมือนกันนะดังนั้นความสะดวกสบายในชนบทไทยมันคือผลพวงของการแข่งขันค้าปลีกที่ค่อนข้างดุเดือดมากๆมันคนละตลาดกับกัมพูชาเลย ทีนี้คุณมาดูตลาดบ้านเราต่อให้เอาเมืองใหญ่ไปเทียบกับทางฝั่งนั้นก็ตามนะ ตลาดกัมพูชานี่เหมือนเป็นตลาดเกิดใหม่เลยร้านสะดวกซื้อที่มาจากไทยก็เพิ่งเข้าสู่ตลาดพนมเปญ พวกเขาอยู่ในช่วงของเฟสในการเก็บเกี่ยวในทำเลทอง แค่การมีอยู่ได้เนี่ยก็เป็นกระแสพอสมควรแล้วนะแล้วก็ขายของได้ก็ ค่อนข้างจะทำกำไรได้อย่างมหาศาลแล้ว พวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนเพิ่ม ให้บริการมันซับซ้อนขึ้นไปอีกหรือว่าต้นทุนสูงอย่าง Delivery หรือแม้กระทั่งระบบการจ่ายบิลเต็มรูปแบบให้มันมีทุกพื้นที่อะไรขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่มีแรงกดดันจากการแข่งขันที่แรงพอ Circle K หรือว่าแบรนด์ท้องถิ่น Smile Mini Mart ก็ยังมีคือยังไม่ได้ถึงขั้นมีศักยภาพพอที่จะมาสู้ในเกมนี้ ดังนั้นผมก็เลยมองว่ามันแค่สะท้อนให้เห็นว่า stage ของกัมพูชาเนี่ยมันไม่ได้แข่งขันกันอย่างดุเดือดแล้วก็ต้องกระจายไปทั่วเมืองอะไรขนาดนั้น ดังนั้นผลลัพธ์ของผู้บริโภคก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้นี่ขนาดอยู่ในตามตรอกซอกซอยเมืองใหญ่ ความสะดวกการเข้าถึงร้านสะดวกซื้อยังไม่สู้ตำบลเล็กๆในชนบทท่ามกลางวิวทุ่งนาของประเทศไทยเลย โอเคแหละถ้าเป็นเรื่องนี้ชนบทของไทยคือผู้ชนะใน จุดจุดนี้แหละแต่ว่าพนมเปญเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนี่แหละคือความแตกต่างกัน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับบอกว่าผมกลับมองว่าพวกคุณกำลังมองข้ามจุดแข็งที่แท้จริงของกัมพูชาไปจริงอยู่ที่เราไม่ได้มีบริการร้านสะดวกซื้อแล้วก็ Delivery ไปส่งถึงบ้านอะไรแบบนั้นน่ะ ที่ไปครอบคลุมแบบไทยแต่ถ้าพูดถึงการใช้ชีวิตดิจิทัลในระดับรากหญ้าผมว่าพนมเปญไม่แพ้ใครนั้นในพนมเปญหรือแม้แต่ในเสียมเรียบ ผมสามารถจ่ายเงินด้วยก็พูดถึงระบบ คิว อาร์ กลางของบ้านเขานะครับ ได้แทบทุกร้านแล้วนะตั้งแต่ร้านกาแฟหรูๆไปจนถึงร้านรถเข็นขายผลไม้ข้างทางหรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ระบบการเงินดิจิทัลของเราโดยเฉพาะแอปพลิเคชันนะครับก็พูดถึงแอปธนาคารบ้านก็ แทรกซึมแล้วก็ใช้งานง่ายกว่าแอปธนาคารของไทยหลายเจ้าซะอีกโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ ในขณะที่ไทยใช้ร้านสะดวกซื้อเป็นเหมือนตัวกลางการเงินของคนในชนบทบางส่วนเพราะว่าคนชนบทยังผูกพันกับเงินสดแล้วก็เคาน์เตอร์ กัมพูชาเราข้าม step นั้นได้เลย เรากำลังสร้างสังคมไร้เงินสดที่เชื่อมตรงลูกค้ากับร้านค้าเล็กๆโดยตรง ดังนั้นใช่แหละเราอาจจะสั่ง Slurpee มาส่งที่บ้านตอนตีสองในชนบทไม่ได้ หรือในเมืองใหญ่ก็ยังไม่ได้เลยบางที แต่ผมสามารถสแกนจ่ายค่ากาแฟรถเข็นหนึ่งดอลลาร์ได้โดยที่ไม่ต้องพกเงินสดเลยโอ้ย พี่พูดมาขนาดนี้เคยมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยไหมเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันถ้าเมืองไทยก็ทำได้นะที่พูดมาเนี่ย โดยเขาให้ความเห็นต่อนะครับว่าผมคิดว่าโมเดลการพัฒนาของกัมพูชาเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเดินตามทางของไทยอย่างเดียวยักษ์ใหญ่ค้าปลีกแต่อาจจะเป็นการพัฒนาแบบเทคโนโลยีนำไปก่อนแล้วก็เน้นเสริมพลังให้กับการค้ารายย่อยแทน ก็ได้ใครจะไปรู้เรื่องนี้มีคนมาโต้แย้งโต้เถียงอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ อย่างที่ความเห็นนี้ครับเขาบอกว่าผมอ่านเรื่องของร้านสะดวกซื้อแล้วก็ได้แต่ยิ้มนะพวกคุณกำลังชื่นชมไดโนเสาร์ที่ปรับตัวเก่งอยู่หรือเปล่าหมายถึงอะไรเนี่ย แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไป คือผมกำลังยอมรับว่าเครือข่ายโลจิสติกการขนส่งการบริการของร้านสะดวกซื้อในไทยนั้นมหัศจรรย์นะ คือมหัศจรรย์เลยในเชิงกายภาพแต่ขณะเดียวกันมันคือกับดักมรดกเก่าโอ้ยผมก็ยิ่งงงไปใหญ่เขาหมายถึงอะไรเนี่ย พวกคุณชื่นชมที่คนในชนบทของไทยสามารถฝากเงินจ่ายบิลที่ร้านสะดวกซื้อได้ใช่ไหมแต่คุณต้องถามว่าทำไมเขาทำแบบนั้นเพราะว่าระบบธนาคารดั้งเดิมของไทย ในการเข้าถึง มันไม่ได้เข้าถึงขนาดนั้นไงร้านสะดวกซื้อไปได้มากกว่าด้วยซ้ำ มันไม่ต่างอะไรจากไม้ค้ำยันทางการเงินเลย ทีนี้หันมาดูที่กัมพูชาเราไม่มีร้านสะดวกซื้อแต่ว่าเราเริ่มจะทำแบบนั้นได้แล้วในชนบท แต่นั่นไม่ใช่จุดอ่อนมันคือโอกาส อย่างในพนมเปญแม้แต่ในต่างจังหวัดของกัมพูชาพ่อค้าแม่ค้ารายเล็กสุดๆเลยคนขับรถตุ๊กๆหรือร้านกาแฟข้างทางพวกเขารับก็หมายถึงว่ารับสแกนจ่ายเอาผมพูดง่ายๆแล้วกันระบบธนาคารบนมือถือโดยเฉพาะ เอ บี เอ Bank มันกลายเป็นธนาคารหลักของคนทั้งประเทศไปแล้วมันใช้งานง่ายแล้วก็เข้าถึงทุกคนโดยที่ไม่ต้องพึ่งร้านสะดวกซื้อตัวกลางอะไรใดๆผมคิดว่าเรื่องนี้นะที่เรา ดูดูฟังฟังกันดูเนี่ยอ่านอ่านดูเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจผมเชื่อว่าเขาน่าจะเข้าใจผิดบางเรื่องไปแน่เลยนะครับ คือเหมือนกับว่ามุมมองเขาเนี่ยจะเข้าใจผิดในมุมมองที่ว่าคนไทยเนี่ย จะต้องพึ่งพาร้านสะดวกซื้อในการทำธุรกรรมทางการเงินว่างั้นเถอะ ด้วยความที่ไปเห็นว่าร้านสะดวกซื้อในไทยน่ะมันสามารถจ่ายนั่นจ่ายนี่ได้ใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยไปเข้าใจผิดตรงนี้ไป คือถ้าเอาตามความเป็นจริงอิงตามความเป็นจริงนะเราก็รู้กันดีนะครับว่าคนไทยจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปพลิเคชันในมือถือก็ได้ใช่ไหมล่ะ ก็คือใช้ในมือถือจบได้หมดแล้ว แต่ว่าในความเข้าใจในความเห็นของคนกัมพูชาเนี่ยเขามาเข้าใจในมุมที่ว่า มันต้องพึ่งร้านสะดวกซื้อไปหมดเลยซึ่งในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่ไงอันนี้ผมก็ต้องบอกนะว่า เท่าที่อ่านๆดูเนี่ยเขาเข้าใจมาทางนี้เลย ซึ่งในความเห็นถัดมาอีกนะครับผมจนแบบว่าไม่อยากจะเล่าต่อเลยมันก็ยังอยู่ในมุมที่เข้าใจผิดต่ออยู่นะครับอย่างในความเห็นนี้นะครับก็บอกว่า อย่างในปีที่แล้วนะผมไปเที่ยวกรุงเทพผมยอมรับเลยร้านสะดวกซื้อของไทยสุดยอดมากมีทุกอย่างจริงแต่ผมประหลาดใจที่หลายๆที่ ผมยังต้องใช้เงินสดอ่ะก็ด้วยความที่ร้านสะดวกซื้อบางเจ้าในไทยนะครับคือก็ต้องใช้แอปพลิเคชันของเขาใช่ไหมล่ะก็ต้องเติมเงินเข้าไป เติมเอ่อ wallet แล้วพูดง่ายๆก็คือเติมเงินเข้าไปเพื่อที่จะจ่ายในช่วงเวลาหนึ่งนะ เขาก็เลยมองนะครับว่า มันต้องใช้เงินสดมันถึงจะจ่ายได้สะดวกมันไม่ใช่ถึงขั้นแบบเปิดแอปธนาคารมาสแกนจ่ายได้เลย โดยก็บอกนะครับว่าดูเหมือนว่าจะสแกนจ่ายได้เฉพาะในร้านค้าริมทางที่เปิดรับหรือว่าแท็กซี่บางคันด้วยนะ แต่ว่าพอเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีสาขาอยู่เยอะเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องใช้อะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้นซึ่งเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ของร้านนั้นๆมันซับซ้อนมากเลยสุดท้ายผมก็เลยต้องใช้เงินสด จริงอยู่ว่าไทยเนี่ยมีพร้อมเพย์สแกนจ่ายได้แต่มันให้ความรู้สึกว่ามันซับซ้อนกระจัดกระจายยังไงไม่รู้ คนนี้เนี่ยพยายามพูดถึงในมุมนี้ครับว่าคือในไทยเนี่ย แอปจ่ายเงินมันเยอะมาก คือมันมีตั้งแต่แอปธนาคารมีทั้ง wallet ของเจ้านั้นเจ้านี้ ทั้งอะไรเพย์สารพัดอย่างนะครับที่มันเป็นแอปจ่ายเงิน เขาก็บอกนะครับว่าแต่ในกัมพูชาของเขาเนี่ย มันเหมือนรวมศูนย์ทุกอย่างเลยนะใช้งานได้ง่ายกว่าทุกคนมีแอปอันนี้ของตัวเองแล้วทุกร้านก็รับด้วย แต่นั้นอย่าเข้าใจผิดไปถ้าวัดกันที่สังคมเงินสดในระดับการใช้งานจริงผมมั่นใจแล้ว ชีวิตประจำวันของคนธรรมดาในพนมเปญยังไงก็นำหน้าเผลอๆนำหน้ากรุงเทพไปแล้วด้วยที่ไม่ต้องไปพกเงินสดหรือแม้กระทั่งไลน์แอปพลิเคชันอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวาย เรื่องนี้โชคดีนะครับที่ยังมีคนมาเบรกให้นะฮะในความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าพวกคุณน่ะอยู่ในพนมเปญแล้วก็กำลังเข้าใจผิดไปไกลมากเลย ผมอ่านความเห็นของคุณที่พยายามชมเกี่ยวกับแอปธนาคารหนึ่งนะครับของกัมพูชา หรือว่าการจ่ายเงินในกัมพูชาเนี่ยแล้วก็บอกว่าไทยยังพึ่งพาร้านสะดวกซื้อเป็นตัวกลางผมแทบจะขำออกมา พวกคุณพูดเหมือนว่าประเทศไทยหยุดพัฒนาไปแล้วผมก็ใช้ชีวิตคุ้นเคยกับทางฝั่งไทยดีนะผมจะบอกว่าความจริงก็คือ เรื่องที่ว่าไทยต้องพึ่งร้านสะดวกซื้อเป็นตัวกลางการเงินน่ะมันเป็นทางเลือกนะ คุณจดคำนี้ไว้มันคือทางเลือกไม่ใช่ความจำเป็นไม่ใช่ทุกคนจะใช้ ที่เขาใช้บริการนั้นเพราะว่าเป็นทางเลือกเผื่อคนเฒ่าคนแก่แบบว่าอยากให้คนช่วยจ่ายให้อะไรแบบเนี้ยไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกกับระบบสมบูรณ์ก็ ให้คนช่วยจ่ายให้พนักงานบริการให้ คือนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าทางเลือกทางเลือกไม่ใช่ความจำเป็น และยังมีบริการนั้นเอาคงไว้อย่างนั้นอยู่เสมอสำหรับคนไทยโดยทั่วไปทั้งประเทศพวกเขาไม่ได้พึ่งร้านสะดวกซื้ออย่างเดียวเสมอไปพวกเขาจ่ายผ่านโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์นั่นไม่ใช่โทรทัศน์ที่เรียกว่าพร้อมเพย์แหละที่คุณกำลังพูดถึงเกิดมาเนี่ย แล้วก็ทำมานานมากๆแล้ว เราน่ะเพิ่งจะมาตื่นเต้นซะด้วยซ้ำที่เพิ่งรวม คิว อาร์ code แล้วก็จ่ายตังค์กัน เออ ประเทศไทยเขาทำไทย คิว อาร์ Payment ที่เป็นมาตรฐานของชาติ มาก่อนเราหลายปีนะ มานานมากๆแล้ว มันคือระบบที่คล้ายๆกับว่าผูกเบอร์มือถือหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เข้ากับบัญชีธนาคารทุกกับธนาคารคุณคิดว่าร้านค้าในไทยไม่ได้รับเงินออนไลน์หรือว่าสแกนจ่ายใช่ไหม คุณต้องไปเที่ยวกรุงเทพครั้งล่าสุดอีกครั้งแล้วกัน แล้วคุณต้องไปถามหาดูว่าเขารับเงินสดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ดีกว่า ผมน่ะเห็นคนมากมายในไทยนะ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่นี่แทบจะไม่จับเงินสดมาเป็นปีๆละ โดยในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า กัมพูชามีประชากร สิบเจ็ด ล้านไทยมี เจ็ดสิบ ล้าน แค่ขนาดตลาดก็เทียบกันไม่ได้นะ ผมรู้สึกว่าเราน่ะภูมิใจได้กับยอดผู้ใช้งาน ก็ยอดผู้ใช้งานอะไรแอปธนาคารอะไรของเขาเนี่ยนะฮะที่เขาพูดถึงอยู่เนี่ย แต่ปัญหาก็คือยอดลงทะเบียนของไทยเนี่ยยังไงก็มากกว่าอยู่แล้ว มันแปลว่าสัดส่วนของคนที่ ใช้เงินโดยที่ไม่พกเงินสดอ่ะมันสูงกว่า ผมรู้สึกว่าไปมาเนี่ยลามมาถึงเรื่องของการใช้เงินสดไม่ใช้เงินสดแล้วเนี่ย ทั้งนั้นที่พูดถึงร้านสะดวกซื้อในตอนแรกเนี่ยโอ้โหมาไกลมาก เรื่องราวในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้นะครับ แปลเรียบเรียงนั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ